สวัสดีครับ วันนี้คูโบต้าอุดรธานีเราก็จะพามาทัวร์คูโบต้าฟาร์มนะครับ วันนี้ก็อากาศดีมากนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ทางเข้านะครับก็จะเขียนว่าคูโบต้าฟาร์มนะครับสำหรับคูโบต้าฟาร์มนะครับก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านบึงนะครับตำบลหนองอีรุนนะครับ จังหวัดชลบุรีสำหรับพื้นที่ฟาร์มนะครับ ก็จะมีพื้นที่อยู่ที่ 220 ไร่นะครับ ก็จะแบ่งเป็นโซนต่างๆนะครับ ให้ผู้ที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้งานนะครับ ได้ศึกษาอย่างสะดวกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมีกิจกรรมพิเศษนะครับ เป็นกิจกรรมคูโบต้าพันแกร่งครับ ชิงถ้วยพระราชทานนะครับ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าครับผมสำหรับการแข่งขันนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นนะครับสำหรับรุ่น M นะครับ ก็จะใช้เป็นรุ่น M6240 SUS นะครับผม รุ่น L เราก็จะเป็น L5018 SP ครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะพามาเยี่ยมชมฟาร์มกันนะครับผม ก็จะมีรถพ่วงลากแบบนี้เลยนะครับ โซนทางด้านขวามือของผมนะครับ ก็จะเป็นโซนสถานีที่2นะครับ เป็นโซนเกษตรแม่นยำข้าวและพืชหลังนาครับผมสำหรับ เกษตรกรท่านไหนนะครับ ที่จะศึกษา ในการ เพาะกล้านะครับ ข้างในก็จะมีเครื่องเพาะกล้าแล้วก็เครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ ที่ทุ่นแรงมากๆนะครับ บอกเลยนะครับสำหรับการทำนาข้าวนะครับ จะมีทุกอย่างเลยนะฮะผมตั้งแต่การเตรียมดินนะครับ เพาะกล้าแล้วก็ รถปลูกนะครับ ไปจนถึงรถเกี่ยวนะครับผมสำหรับด้านหน้าผมนะครับ ก็จะเป็นพืชหลังนานะครับ ก็จะเป็นถั่วเขียวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นถั่วเขียวนะครับ เป็นพืชตระกูลถั่วได้หมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ปอเทืองนะครับ ก็จัดอยู่ในพืชตระกูลถั่วนะครับ ถั่วโสนนะครับ ถั่วพุ่มดำนะครับ ถั่วนิ้วนางแตงนะครับ แล้วก็ถั่วลาย ถั่วเสือป่านะครับผม ก็สามารถปลูกได้เหมือนกันนะครับสำหรับพืชตระกูลถั่วนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ภายในดิน เพราะปลูกรากของพืชตระกูลถั่วมีแบคทีเรียที่สามารถตรึงไนโตรเจนจากอากาศให้อยู่ในรูปที่พืชใช้งานได้ ยิ่งเป็นพวกข้าวอินทรีย์นะครับ ที่เราไม่สามารถใช้ปุ๋ยเคมีได้นะครับ การปลูกพืชตระกูลถั่วยิ่งเป็นสิ่งจำเป็น และยังสามารถเป็นปุ๋ยสดได้ด้วยนะครับ เกษตรกรสามารถใช้เครื่องมือของ คูโบต้านะครับ สามารถไถกบหรือใช้โรตารี่ปั่นได้เลยนะฮะ เพื่อทำให้เจ้าถั่วของเรานั้นกลายเป็นปุ๋ยสด ต่อไปนะครับเป็นการขุดสระนะครับ ขอบแปลงนานะครับ ประโยชน์ของการขุดสระขอบแปลงนานะครับ เราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะครับผม อย่างเช่นของ คูโบต้าฟาร์มเรานะครับ ก็จะเลี้ยงเป็นกุ้งก้ามกรามนะครับ นอกจากจะสามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ ก็ยังแก้ปัญหาภัยแล้งได้ด้วยนะครับผมดีมากๆเลยนะฮะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ขุดนะฮะก็จะเป็นรถขุดคูโบต้าของเรานั่นเองนะฮะสามารถขุดได้ตั้งแต่รุ่น 1.7 ตันจนถึงรุ่น 8 ตันเลยนะครับผมมาที่สถานีต่อไปกันเลยนะครับ สถานีที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้เป็นสถานีที่ เกี่ยวกับอ้อยนะครับผมเป็นเครื่องจักรกลทางการเกษตรที่ใช้ในไร่อ้อยนะครับ เครื่องจักรกลของเราใช้ได้ ครบทุกขั้นตอนเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวงานอ้อยนะฮะตั้งแต่การเตรียมดินนะครับ การปลูกนะครับ ไปจนถึงการบำรุงรักษาใส่ปุ๋ยนะครับดายหญ้าในร่องอ้อยนะฮะสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมบอกเลยว่าสถานีนี้โคตรแบบยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมมีแทรกเตอร์นะครับครบทุกรุ่นนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ครบทุกอย่างเลยนะครับ ที่ใช้งานในไร่อ้อยนะครับผมจัดมาครบๆแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้นะครับ มีที่คูโบต้าฟาร์มที่นี่ที่เดียวนะครับผมครับผมต่อไปจะพาชมสถานีนะครับด้านขวามือเราก็จะเป็นสวนปาล์มน้ำมันนั่นเองนะฮะจะสังเกตว่าสวนปาล์มน้ำมันที่นี่ไม่ธรรมดานะครับ ก็จะมีพืชแซมนะครับผมพืชแซมก็คือพืชที่สามารถปลูกได้ตั้งแต่ปาล์มยังไม่เป็นร่มนะครับปาล์มยังเล็กอยู่นะฮะสามารถปลูกพืชแซมได้นะครับ ก็จะเพิ่มรายได้ให้เราไปด้วยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ระหว่างรอ ปาล์มมีผลผลิตนะครับสำหรับแทรกเตอร์แล้วก็อุปกรณ์ที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ขุดหลุมนั่นเองนะครับ สามารถใช้ขุดหลุมปลูกปาล์มน้ำมัน ยางพาราแล้วก็ไม้ยืนต้นอื่น ๆ ได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับผมตรงนี้ก็มีการปลูกพืชแซมเหมือนกันนะครับ เป็นยางพารานะครับสำหรับพืชแซมนะครับ เราก็สามารถปลูกเป็นต้นกล้วยนะครับข่าตะไคร้นะครับ สามารถปลูกได้เลยนะฮะในระหว่างที่ต้นยางพาราเรายังไม่โตมากนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ที่ใช้นวัตกรรมต่างๆนะครับมาช่วยทุ่นแรงนะครับ แล้วก็ ลดค่าใช้จ่ายของเกษตรกรลงไปนะครับ ตั้งแต่การดายหญ้านะครับดายหญ้าแล้วก็การใส่ปุ๋ยทางใบนะครับ ใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ ตอนนี้ก็จะถมดินขึ้นมานะครับ เพื่อป้องกันรากเน่าโคนเน่านะครับ ผมป้องกันน้ำท่วมรากนะครับก็จะมีแทรกเตอร์นะครับ อยู่กลางแปลงนะครับ เป็นแทรกเตอร์รุ่น B ติดกับเครื่องฉีดยานะครับผมสำหรับฟาร์มก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะพามาเยี่ยมชมการจัดแสดงโชว์นะครับ ด้านซ้ายมือของผมนะครับ ก็จะเป็นเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ มีกันครบทุกรุ่นเลยนะฮะสำหรับด้านหน้าของผมนะครับ ก็จะเป็นรถเกี่ยวรุ่น DC 108X Air Cabin นะครับ ซึ่งเป็นรถเกี่ยวนวดข้าวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ บอกเลยว่า ทำงานได้รวดเร็วมากนะครับ แล้วก็สะดวกสบายมากนะครับ มาพร้อมกับหน้าเกี่ยวนะครับ ที่กว้างถึง 2 เมตรกับอีก 76 เซนติเมตรนะฮะ แล้วก็มาพร้อมตู้แอร์หล่อๆนะครับ เย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับผม ครับต่อไปก็จะเป็นแทรกเตอร์นะครับ รุ่น B นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรพิเศษเลยครับ พิเศษยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นรถ EV นะครับ เป็นใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ ต่อไปก็จะเป็น รถ L5018 SP นะครับ Air Cabin นะครับ แล้วก็จะมีรุ่น M นะครับที่ใหญ่ที่สุดณตอนนี้นะครับที่วางจำหน่ายนะครับ ก็จะเป็น M135X นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตู้แอร์นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรุ่น M เหมือนกันนะครับ มีตั้งแต่ M108 นะครับ M98 นะครับ M88 M75 นะครับ แล้วก็ M62 SUS นะครับผมที่วางจำหน่ายอยู่ณตอนนี้นะฮะ ด้านหลังเราก็จะเป็นรุ่น L นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น L32 นะครับ L40 นะครับ จนถึง L50 นะครับผมในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น โดรนการเกษตรนะครับผมอาจจะถ่ายมาได้ไม่ครบถ้วนนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับสามารถไปรับชมที่คูโบต้าฟาร์มได้นะครับผมมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ความรู้ตลอดนะฮะ
ครับเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการเยี่ยมชมคูโบต้าฟาร์มของเรานะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาทางแฟนเพจคูโบต้าอุดรธานี หรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เรามีเซลล์ให้บริการกันตลอดนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ